แล้วทุกคนรออะไรอยู่ล่ะหนูหิว เรากำลังรอออเดอร์ของเธอไงล่ะ ในรอบแรกหนูอยากทุกคนทำพาสต้าให้กิน ขอจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ พาสต้าเหรอ ได้เลย แน่นอน คุณย่าตื่นสิคะ หลานสาวของย่าอยากกินสปาเกตตี้นะ สปาเกตตี้งั้นเหรอ ง่ายมาก ย่าทำสปาเกตตี้ให้หลานกินมาหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะงั้นไม่ยุ่งยากแน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามสูตรแบบดั้งเดิม โอ้เจ้าขอโทษค่ะทุกคน มันเป็นเพราะแป้งนะ ใช่แล้วแย่มาก ขอโทษอีกครั้งนะ ฉันแค่ทำสปาเกตตี้เท่านั้นเองนะ หลังจากได้แป้งแล้ว ต่อไปก็ไข่ ไข่มันใช้เล่นกลได้ด้วย โอ้ ไม่นะ โอ้ ขอโทษอีกครั้งนะคะ ปกติฉันเล่นกลไม่เคยพลาดเลย เอาล่ะเมื่อแป้งโดพร้อมแล้ว แล้วก็แบ่งเป็นลูกกลมๆ แล้วใส่สีผสมอาหารที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือพิเศษตัดแป้งเป็นเส้นๆ ในการทำมันต้องรีดแป้งอย่างระมัดระวังด้วยเครื่องนี้นะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งมาก และที่สำคัญที่สุดเป็นแบบดั้งเดิม คนอื่นๆมีเส้นธรรมดา ส่วนฉันมีเส้นสปาเกตตี้รูปดอกไม้ คุณย่าเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างกำลังเป็นได้ด้วยดี หลานสาวของย่าชอบกินสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ทำไมย่าไม่ทำแบบนั้นล่ะ ทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยด้วย เวนส์เดย์เหลือแค่เธอแล้ว ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่ต้องการให้เส้นของฉันมีรสชาติแบบเส้นทั่วไปนะ สำหรับฉันมันสดใสเกินไป ถ้าเติมสีดำนิดหน่อย นี่สิใช่เลย แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศด้วย เพราะมันดูคล้ายเลือด ยังไม่หมดนะ เพิ่มเยลลี่ลูกตาเป็นของตกแต่ง หนูน้อยได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ เร็วเข้าพร้อมยัง
Come on!
หนูไม่รู้จะเริ่มจากจานไหนดี งั้นเล่าสปาเกตตี้สูตรแบบดั้งเดิมจากคุณย่าก่อนละกัน หนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ หนูคิดว่าครั้งนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนอย่างที่หนูคิดเลย อร่อยและก็เรียบง่าย ต่อไปหนูขอลองเส้นของอีเนตมันออกมาทั้งสวยและก็สดใสด้วย นี่เป็นงานศิลปะชัดๆ จนไม่กล้ากินเลยแถมยังมีเส้นมักกะโรนีใหม่ด้วยเนี่ย ใช่แล้ว มาลองกัน มันเหมือนกับเขี้ยวของแวมไพร์เลย เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ แต่ความจริงแล้วมันทั้งดิบแล้วก็แห้ง กินไม่ได้ด้วย ตอนนี้ยังเหลือแค่เส้นของเวนส์เดย์ การนำเสนอก็ไม่น้อยหน้ากว่าของอีนิดนะ เป็นสไตล์ของเวนส์เดย์เลย ก่อนอื่นหนูอยากลองลูกตา มันใช่เยลลี่หรือเปล่านะ จริงด้วย หนูชอบมัน เวนส์เดย์รู้ได้ยังไงว่าเยลลี่มันเข้ากับเส้นสปาเกตตี้มากๆ นี่มันเจ๋งสุดๆ หนูอยากกินให้หมดเลย จะไม่ให้เหลือซอสแม้แต่หยดเดียวบนจาน หนูว่าชัดแล้วว่าใครชนะ เวนส์เดย์ทำสปาเกตตี้ออกมาได้ดีที่สุด ได้ยังไงกัน ย่าก็พยายามนะ เวนส์เดย์เลิกเล่นสักทีนะหยุดทำให้หญิงชรากลัวได้แล้ว หลานรัก เธอพร้อมหรือยังว่าจะทำอะไร ใช่แล้วหนูอยากได้เครื่องดื่มทำได้ไหมคะ ง่ายมาก ทำได้อยู่แล้วสำหรับหลานย่าทำได้เสมอ ฉันทำเครื่องดื่มได้อยู่แล้ว และมันจะทำให้เธอไม่ลืมไปตลอดชีวิตของเธอเลย ส่วนผสมหลักของเครื่องดื่มนี้ก็คือสไปรท์ ก่อนอื่นต้องเทมันใส่แก้วที่หน้าตาไม่ธรรมดา จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมลับลงไปเพื่อให้สไปรท์เปลี่ยนสี มันจะกลายเป็นสีเขียว ติงไปหาอินิสซิแล้วเอาวิปครีมมาให้ฉัน นี่มันมือผีอะไรกันเนี่ยออกไปนะ คุณย่าคะอย่าทำให้มันตกใจนะ ติงทำตามที่ฉันบอก ฉันต้องการวิปครีมสำหรับเครื่องดื่มรวมถึงเยลลี่ด้วย ยอมรับเลยว่าเยลลี่ลูกตาเป็นของหวานที่ฉันชอบมันทั้งดูดีและยังอร่อยมากๆน้ำเชื่อมสีแดงเล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ฉันกำลังรออะไรอยู่นะได้เวลาทำเครื่องดื่มกันแล้วล่ะ ฉันต้องเริ่มด้วยเยลลี่แสนอร่อย ขั้นแรกแบ่งออกมันเป็นสีกลมๆ ตามนี้เลย เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ลงไปในชั้นเป็นแก้วทรงสูงดูสิมันสวยแค่ไหน จากนั้นต้องใช้ไดร์เป่าผมละลายเพื่อให้มันรวมกันเป็นก้อนเดียว และขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิปครีม มันจะทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินมากขึ้น และโรยด้วยเยลลี่เล็กๆก็ไม่เสียหาย เก่งมากสาวๆพวกเธอทำเครื่องดื่มที่สวยงามและน่ากินแต่พวกเธอไม่คำนึงถึงสุขภาพของหลานของย่าเลยนะ ย่าจะทำเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพเป็นหลักมันจะประกอบไปด้วยผักต่างๆแล้วก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่นเลย ยิ่งผักเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยัดลงไปให้ได้มากที่สุด และที่เหลือก็แค่ปั่นผักในเครื่องปั่นเท่านั้นเครื่องดื่มพร้อมแล้ว อืมกินดีมากๆโอ้เย่มาก เห็นด้วย
Oh, man!
ไม่เอานะแต่หลานสาวของย่าต้องซาบซึ้งที่ย่าเป็นห่วงสุขภาพของเธอแน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ได้เวลาเลือกผู้ชนะกันแล้ว
Amen.
เครื่องดื่มดูดีทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มของคุณย่าอยู่ใกล้ที่สุดงั้นมาเริ่มจากแก้วนี้กัน ผักเหม็นเขียวทำให้หนูกลัว ได้เวลาลองกันแล้ว เอ้ยอะไรกันเนี่ยน่าขยแยงดื่มไม่ได้แน่นอน ต่อไปเครื่องดื่มจากอีนิด มันดูน่าอร่อยกว่าเยอะเลย หนูชอบวิปครีมมากๆแถมยังมีเยอะด้วย เครื่องดื่มแบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนต้องกินด้วยช้อน จะได้ไม่พลาดวิปครีมแม้แต่อันเดียว วิปครีมหมดแล้วงั้นก็ใช้หลอดได้ แปลกจังเลยทำไมถึงข้นขนาดนี้ มันดื่มไม่ได้สักนิด หนูจะให้เครื่องดื่มที่ดื่มไม่ได้ชนะได้ยังไงกัน ไม่ละ ขอผ่านดีกว่า
No.
Wednesday ความหวังทั้งหมดอยู่ที่เธอแล้วหนูจะลองเดี๋ยวนี้เลย อืมในที่สุดก็มีของอร่อย หนูอยากดื่มเครื่องดื่มแบบนี้ทุกวันเพราะมันอร่อยมากจริงๆมันดีจนหยุดไม่ได้เลย อร่อยจนเกินบรรยายใช่ แล้วใครคือผู้ชนะล่ะ แน่นอนเวนส์เดย์เธอทำค็อกเทลที่เจ๋งมากดีด้วยนะ หลานสาวรอบนี้อะไรเราพวกเราอยู่ล่ะ มันง่ายมากค่ะคุณย่าทำสลัดให้หนูกินหน่อยนะคะ รอบนี้อยากกินอะไรเบาๆนะ สลัดงั้นเหรอ เดี๋ยวจัดให้เลย หลานรักอีกแค่ไม่กี่นาทีหลานจะได้กินสลัดที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลย ย่าเพิ่งปลูกผักที่เป็นผักสดๆสำหรับเธอด้วยนะ มันจะเป็นตัวหลักของจานนี้ ต่อไปก็ใส่ชีสแล้วก็แครกเกอร์ เห็นได้ชัดว่าย่าจำสูตรซีซ่าสลัดได้ขึ้นใจ เราต้องไม่ลืมมะเขือเทศเชอรี่ฉ่ำๆด้วย ทั้งตกแต่งแล้วก็รสชาติมันอร่อยมากนะ จานของย่าพร้อมแล้ว เยี่ยมมาก ฉันรู้วิธีทำสลัดไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังสวยงามอีกด้วยนะ กับไอติมเหมือนเดิมดอกไม้อีกครั้ง ทำดอกไม้เล็กๆและน่ารักจากผักกัน ฉันมีแม่พิมพ์สำหรับเรื่องนี้พอดีเลย ฉันคิดว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก มันดูเหมือนดอกไม้จริงๆล่ะ และยังเป็นสลัดที่อร่อยมากด้วย ดอกไม้อะไรกันน่าเบื่อมากสลัดจะขาดสิ่งที่มืดมนได้ยังไง เช่นใบโหระพาสักสองสามใบ ฉันชอบกะโหลกนี้มาก เพราะงั้นใส่ลงไปในจานด้วย บนหัวกะโหลกฉันสามารถติดส่วนผสมอื่นๆได้ทั้งชีสแล้วก็แฮม ตอนนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศที่ลูกตาทั้งสองข้าง กะโหลกเริ่มดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลย น่ากลัวจังเลย ถ้าอยากเห็นตอนกลางคืนย่าคงเป็นลมแน่ แต่ว่าได้เวลาตัดสินใจแล้วจ้ะ เย้ในที่สุดก็มีของอร่อยๆ ครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรมาเนี่ย น่ากลัวจังเลย หนูไม่เคยเห็นสลัดที่สยองขนาดนี้มาก่อน หนูไม่อยากชิมมันด้วย เอาหัวกะโหลกนี้ออกไปไกลๆ มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมา สลัดของคุณย่าเหมือนซีซ่าสลัดมากๆเลย ต้องสลัดแบบนี้สิ จะกินเวลาไหนก็ได้ หนูไม่อยากหยุดเลย อยากกินให้เกลี้ยง ให้หมดเลย แบบนี้แหละทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ไปจานต่อไปกันเลย ต้องลองดอกไม้ของอีนิดด้วย เอ้ยมันก็แค่ผัก ไม่อร่อยสักนิด สลัดของคุณย่าชนะ คุณย่าอย่าเล่นสิคะ หนูน้อยพร้อมให้แบบทดสอบแล้วนะ หนูต้องการโดนัทเป็นของหวาน ได้แน่นอน ย่าก็ชอบกินโดนัทเหมือนกันแปลว่าย่าทำมันได้ ฉันว่ามันต้องเป็นโดนัทที่น่าเบื่อและธรรมดามาก ทำไมเป็นงั้นล่ะ สิ่งสำคัญก็คือมันอร่อยมากด้วย มันจะไม่ใช่โดนัทธรรมดาแน่นอน ส่วนฉันจะทำสิ่งที่สดใสอีกครั้ง โดนัทแต่ละชิ้นจะมีสีที่แตกต่างกัน ใครๆก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ เมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่ากวนด้วย โดนัทของฉันเกือบจะได้ที่แล้ว งานเสร็จแล้วส่วนหนึ่งได้เวลาตกแต่งแล้วล่ะ แน่นอนจะขาดน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่สีแดงได้ยังไง เพราะมันดูเหมือนเลือดของจริง แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ฉันจะวาดลวดลายให้เหมือนใยแมงมุมด้วยน้ำเชื่อมสีขาว ดูสิ โดนัทนี่มันเหมือนรังแมงมุมของจริงเลย
Hey! Come on!
ติ๊งฉันต้องการนูเทลล่า เก่งมาก ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงสร้างค้างคาวไม่ได้ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน ฉันทำโดนัทได้สวยงามมาก ใครๆก็ต้องชอบโดนัทอันนี้แน่นอน แปลกมากต่างหาก ส่วนย่าไม่ต้องตกแต่งเยอะขนาดนั้น แต่ย่าจะเน้นรสชาติของมันมากกว่า ย่าจะโรยด้วยผงน้ำตาลบนโดนัท ใครๆก็ชอบมัน หมายความว่าหลานสาวของย่าก็ชอบมันเหมือนกันนะ ว้าว สวยจังเลย ส่วนโดนัทของฉันหลากสีก็พร้อมแล้ว สวยมาก ตอนนี้ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะ เจ๋งจัง แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ต้องโรยด้วยสปริงเกิลหลากสีด้วย มันต้องเข้ากับโดนัทสุดๆ แต่ว่าเปิดไม่ได้ อืม อืม โอ๊ย เล่นของฉันเต็มไปด้วยขนม แต่ไม่เป็นไรได้เวลาที่หนูน้อยต้องลองแล้ว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เวนส์เดย์ทำอะไรแปลกๆอีกแล้วล่ะ มันคือค้างคาวแสนอร่อยหรือเปล่านะ อืม ไม่เลว แต่ว่าหนูคาดหวังมากกว่านี้ ไปต่อที่โดนัทของคุณย่ากันดีกว่า ก่อนจะกินมันหนูอยากสร้างหอคอยเล็กๆก่อน แบบนี้กินได้สะดวกมากกว่าเดิมอีก มันคือโดนัทธรรมดา อร่อยแต่ไม่วิเศษเท่าไหร่ มาดูดีกว่าว่าอีนิดทำอะไรมา โดนัทของเธอเหมือนกับที่หนูชอบที่สุดเลย นี่มันอร่อยเกินบรรยาย อีนิดตอนนี้ฉันแล้ว โดนัทของเธอดีที่สุด สวัสดีสาวๆพวกเธออยู่ในตอน challenge อาหารสีชมพู มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าวเจน มันคือเยลลี่หมี เจ๋งมาลองกัน โอ้ฉันอยากกัดมัน แต่ว่ามันเหนียวมากๆ กัดไม่เข้าเลย มันไม่ขาดอะ เออโอเคเลียก็ได้ ว้าว ข้างในนั้นมีเยลลี่หมีตัวน้อยอยู่มากมาย เจ๋ง มันต้องอย่างนี้สิ แต่เอาออกมายังไงอะใช่แล้ว ฉันคือหมอ มีมีดผ่าตัดแล้วก็แหนบ ผ่าท้องเยลลี่หมีแล้วก็หมีน้อยๆออกมาเลย ข้างในท้องเจ้าตัวใหญ่มีหมีแสนอร่อยอยู่มากมาย น่ากินมาก อืม อร่อยจังเลยอะ มีอา ถึงตาเธอแล้ว อยากรู้จังว่าคืออะไรนะ โอ้ว้าว ฉันได้บะหมี่สีชมพูอะสุดยอด มาลองกันเถอะ คีบขึ้นมาสักหน่อย อืม หอมมาก ยำยำยำ อร่อยจังเลย อืม วิเศษอะ อืม สุดยอด เอาไม่นะจู่ๆมันก็ร้อน มันคือบะหมี่รสพริกงั้นเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย มันเผ็ดเป็นบ้า อา เผ็ดจนไฟลุกออกจากปากแล้ว เจนช่วยฉันด้วย เอาไม่นะเยลลี่หมีของฉันมีอาเธอละลายมันหมดไปแล้วอะ รีบดับไฟแล้วเข้าเพราะเรื่องแรกมันไม่ได้ผล จริงด้วยทางดับเพลิง โอ้ย มีอาอดทนไว้นะ สำเร็จแล้ว ใช่ มันได้ผล แต่โฟมมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันขยับไม่ได้แล้ว
Oh no!
โอ้ไม่นะเยลลี่หมดของฉันละลายหมดเลยอะ ลองสักหน่อยก็ได้ อืม รสชาติดีเหมือนเดิมแต่เป็นเยลลี่เหลว เฮ้ยมีอา เธอถูกแช่แข็งในโฟมตลกจัง
Hey!
ฉันเปิดเป็นคนแรกนะ อะไรอะไส้เดือนเหรอ นายขยะแขยงไม่นะ เสร็จแล้วเธอ ว้าว ฉันมีนมแล้วก็หลอดสีชมพูที่มีลูกกวาดช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน หมายความว่า ฉันใช้หลอดดื่มนมได้ มันจะเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูแล้วก็อร่อยมากๆ เออใช่ ฉันชอบมาก มีอาหยุดมองได้แล้ว กินไส้เดือนของเธอสิ เร็วเข้า ถามจริงอะ มันคือไส้เดือนจริงๆนะ น่ากลัวมาก แค่จับก็กลัวแล้ว จะกินได้ยังไงเนี่ย เอ้ย น่าขยะแขยงฉันรู้สึกแย่ ฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ฉันไม่อยากกิน ส่วนฉันมีไอเดียเจ๋งๆนะ ตัดหลอดแล้วเทช็อกโกแลตลงไปในนมกัน มันจะเป็นรสสตรอเบอรี่ แล้วก็กลายเป็นสีชมพูด้วย มันเจ๋งมาก ดูน่ากินสุดๆ ทีนี้ก็มาลองกัน ว้าว อร่อยจังเลยอ่ะ อืม
Yeah!
ฉันก็มีไอเดียแกล้งเจนแล้ว เจน มียูนิคอร์นตรงนั้นน่ะ เยี่ยมมาก ตอนที่เธอเผลอนะ ใส่ไส้เดือนตัวร้ายลงไปในนมของเธอกัน มีอาไม่เห็นมีอะไรเลย มาดื่มนมแสนอร่อยให้หมดดีกว่า เอ้ย อะไรขยับในปากฉัน ไม่นะ มันคือไส้เดือนน่าขยะแขยง มีอาแกล้งฉันนะโอ้ไม่นะนำทำลายนมของฉันหมดแล้ว มีแต่ไส้เดือนเท่านั้นเลย กินได้ยังไงเนี่ย ส่วนเธอกินข้าว โอ้ไม่นะ นี่มันแย่มาก แต่ฉันต้องกินนะ เอ้ย น่าขยะแขยงใช่ไหม เหลือไส้เดือนต้องเยอะ เมื่อไหร่มันจะจบลง มีอาเป่ายิงฉุบกันนะ เขาจะเป็นคนแรก เย้ฉันชนะ โอ้ไม่นะ ฉันได้อมยิ้มสีชมพูแต่ว่ามีแมงป่องอยู่ข้างใน ฝันร้ายชัดๆ แล้วเธอได้อะไรมีอา ฉันกลัวหน่อยจะเปิดอะ ว้าวฉันได้แว่นตาเป็นหลอดอะสุดยอดมันเข้ากับฉันไหม ทีนี้ก็มาลองโค้กสีชมพูกัน เสียบหลอดเข้าไป แล้วก็มาดื่ม ว้าวโค้กสีชมพูไหลผ่านหลอดสวยจังเลยอะ เจ๋งจัง อะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะกินเอามิ้นมันเปิดของเธอสิ ก็ได้จะลองอะ อืมอมยิ้มอร่อยจังเลยอะฉันชอบนะ คาดไม่ถึงเลยนะ นี่มันเยี่ยมมากๆฉันกินหมดแล้วเหรอ ฉันลืมลูกแมงป่องไปเลยอะมันอยู่บนลิ้นของฉัน เอาออกไปนะเปิดเราชัดๆมันไม่ตลกนะมีอา มันอาจต่อยฉันก็ได้ แต่ว่าฉันมีไอเดียในการแกล้งมีอาแล้วมาตัดหลอดของเธอกัน และเธอจะดื่มโค้กไม่ได้อีกต้องอย่างนี้สิ และตอนนี้ฉันก็ดื่มโค้กของมีอาแทน ว้าวอร่อยจังเลยอะ เอ๊ะทำไมไม่เข้าปากเลยอะ เจนเธอตัดหลอดแว่นของฉันเหรอแล้วยังดื่มโค้กหมดด้วยได้ยังไงกัน ฉันเป็นคนแรกนะสุดยอด จุ๊บจุ๊บแล้วมันก็ใหญ่มากๆด้วยเจ๋งจัง มันดูแปลกๆอะ โอ้ข้างในมีจุ๊บจุ๊บเล็กๆอยู่มากมาย ดียิ่งกว่าเดิมอีกก่อนอื่นเอากระดาษห่อออก เน่มีอาทำอะไรเนี่ยฉันเด็กขยะแล้ว เข้าทีนะเจน ทีนี้มาลองจุ๊บจุ๊บกัน อืมอร่อยมากฉันชอบอะ อร่อยเกินบรรยายสุดยอดอยากกินมากกว่านี้ หมดแล้วก็มาลองอีกอันนึง ฉันเอาเข้าปากให้หมดเลยไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่ๆเจนดูนะ เหลือแค่ไม่กี่แท่งแล้ว ฉันต้องทำได้แน่นอน แท่งสุดท้ายเรียบร้อยฉันกินหมดแล้ว อ๋อเป็นไงล่ะแต่ว่า ฉันเอามันออกมาไม่ได้เจนช่วยด้วย ดึงนะดึง อีกนิดเดียว ออกแล้วมีอาเป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นไรนะ มันอร่อยมากแต่เธอเปิดฝาได้แล้วรออะไรอยู่ ว้าวมันคือเครื่องกดหมากฝรั่งอะดูน่ารักจังเลยฉันอยากได้สักอันนึง มาลองกัน อืมฉันชอบอร่อยมากๆจะกินให้หมดเลย อะไรมีอาแบ่งเหรอ ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวนะ แต่ฉันคิดออกแล้วว่าจะกินทั้งหมดยังไง เพื่อเป่าลูกโป่งใหญ่ๆไง มันต้องเจ๋งมากคอยดูนะ ตอนนี้อะตอนนี้ อีกนิดเดียวใกล้แล้ว แต่เราจะระเบิดมัน โอ้ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ หมากฝรั่งฉันเคี้ยวอย่าแหยง ทำกันได้ไงเนี่ย ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหมเย้ มันคืออมยิ้มอะ เจ๋งมาเปิดฝาแล้วก็ลองกันโอ้โทษทีนะมีอา Oops. ว้าวอร่อยจังเลยอะ อื ม ข้างในมีอะไรด้วย มันคืออะไรอะ ผงหวานๆในขวดเหรอ มันลองกันเถอะ ดูเจ๋งสุดๆ ว้าว นี่มันอร่อยมากๆ ฉันชอบ เจน เธอกินแบบนั้นดูตลกมากเลยอะเหมือนเด็กดูดนม ได้เวลาเปิดฝาของฉันแล้ว ว้าว ส่วนฉันได้หมากฝรั่ง เจ๋งจัง อยากลองเร็วๆ ขี้หมากฝรั่งมาจากม้วน เยี่ยมมาก แล้วทีนี้ก็ใส่เข้าไปในปาก อืม อร่อยจังเลย หมากฝรั่งยาวมาก แล้วก็เยี่ยมมาก อร่อยมาก โอ้ โอ้ไม่นะ อะไรเนี่ย มีผมในปากฉันนะ น่าเครียดขี้แยงอะจะอ้วกแล้ว ฉันอยากล้างปากด้วยสบู่ ผมของใครก็ไม่รู้อะ ส่วนฉันมีหมากฝรั่งที่มีผม แล้วก็น้ำลายของเธออยู่บนหน้าเลวร้ายที่สุดเลย ฉันต้องการอมยิ้มเดี๋ยวนี้